สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ มาดูในหน้า ติ๊กต็อก เขาทำงานเขาทำงานยังไงถึงได้ตังค์ อันนี้ดูเขาส่งมาให้ เป็นบันไดเนาะนี่
มันนำด้วยมันนำด้วย
อันนี้ตั้งใจคุมไว้เหรอ ฮะ ตั้งใจคุมไว้กลัวฝนสาดเหรอ เอา สิ่งของที่เขาส่งมาให้รีวิว อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ประกอบ ถอยลูกเหรอ ถอย ถอย ถอยค่ะ พี่ฟ้า ถอย ถอย ถอยค่ะ <coughs> ถอยค่ะ
เดี๋ยวขอกล่อง ขอกล่อง
ขอก็ยืนอยู่
กล่องนี้ก็มีอ่ะ
เออ
เนี่ยเหมือนกันเลย พี่ไม่ต้องบอกเอาเนี่ยสามกล่อง
เอาหลัง
เนี่ย
แต่
เอาไว้ โอเคยังไม่ได้
อะไรหนอดูสิ อะไรหนอดูสิ
ไม่เอา
สว่าน
อันนี้สารผมนะ ผมก็จะไปสายเลย
ถอยลูกถอย พี่ฟอถอย พี่ฟอถอย
ไอ้ทำไมอีกอะ
เอา
ผมก็จะไปสายเลย
ให้ลุงทำงานเนาะ อันนี้เดี๋ยวรถมาจะได้เข้ามาจอดนี่ก่อน อาร์ตเขามีพัดลมใหญ่นี่หว่า เย็น ถอยครับลูกอย่าเข้าไปครับ ไม่เอาไม่เอาลูกของทุกอย่างมันเล่นไม่ได้ไง คือไม่ต้องเข้าไปครับ ของทุกอย่างมันเล่นไม่ได้ ไป ได้กล่องแล้วไป ไปคนไปเล่นเลยไป
ไม่รอก่อนอีกคนนึงถ้าลุงจะไม่ใช้ของนั้นหรอกค่ะ แล้วลุงจะใช้กล่อง
ต้องใช้กล่องอันอื่นอันอื่น นี่ไงกล่องอยู่นู่น
ไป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 
ข้างหน้าคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร
โอ้ เอาใช้ขมงหลังคาทีเดียว
อืม
ขมงหลังคาเหรอ
อืมก็ทำโกดังเก็บของเขา
ฮะ
ทำโกดังเก็บโกดังเก็บของ
เหรอ เอาต้อมไปทำงานจนเป็นงานแล้วเป็นผู้รับเหมาได้แล้วเขาบอก
วัวแปดมุดนี่ก็อยากเป็น
หืม
เอาต้อมไปเฮ็ดงานจนเป็นงานแล้วเนาะเป็นผู้รับเหมาได้แล้วเนาะ
วัวมาก เราสีสุด
อืม
เอาต่อมาต่อม
เดี๋ยว
ทำงานเก่งใช่เหรอ
อะไร
จะเอากล่องนี้
ได้ครับผม กล่อง
อ๋อ
อันนี้กล่องนี้
อะไรอ่ะน่ารักจังตะมุตะมิ อ๋อ
เยอะมากเลยเขาส่งมาให้
ไขควง
ไหนขอดูหน่อยสิ
ไม่ดู ไม่ดูครับไม่ดูครับ
ไม่ต้องดูค่ะ
ถอยถอยค่ะลูกถอย
ไขควงโคตรเยอะ
อืม เดี๋ยวต้องหา
หนึ่ง
ถุงขยะถังขยะมาใส่เนี่ยไอ้เนี่ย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 
สองสาม สี่ ห้า
ไอ้ตัวเนี่ยตัวเนี่ยนั่นก็ปิวแล้วก็เก็บลากเก็บลากเก็บมาให้แม่
หก เจ็ด แปดเก้า เก้า
เก็บเก็บลูก
มีเก้าอันล่ะ
ต้องใส่ถุงถุงถุงขยะ อย่าไปไกลนะมีดกรีดล่างมือนะ
อันนี้เพิ่งเป็นสนิมนะน่ะ
อืมเป็นสนิมบาดทะยักเด้
ให้หนูจัดให้
อืมนี่ขยะไงเนี่ย ต้องหาถุงดำมาใส่ไว้
เนี่ยดูสิลุงยางชอบผูกตะปูกด้วยอ่ะ
<laughs> มันด่าหรือมันชมวะ
นี่ยายบอกไง นี่เดี๋ยวพ่นสเปรย์ใส่เลย แม่
ถอยอุ้ยหวันแข้งหวันขา
แม่ไปกับคุณ
โอ้อันนี้เป็นเครื่องมือแบบนี้
อืม
เดี๋ยวอย่าวาง
อืม
เราตามอีกแล้ว
อันนี้ชุดนี้เหรอเวลาขายชุดนี้เหรอ
ใช่อันเดียว
เอา
แค่อันเดียว ไม่เอาของนี้ จะเอาไปเก็บนู่น ฮะ
โอ
เอาไปเก็บนู่น้
อันนี้ยังแจ๋วเลย
โอเค เนี่ยกล่อง
อันนี้ยังแจ๋วเลย
เอากล่องไปเก็บนู่น ไม่ต้อง
ไขควงสกุไลวะที
วิ่งคนอีกครั้งนึง
ฟอจุนมากจัง <laughs> สมปักใส่เจาะๆเลย อุ้ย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 ยายนะอย่าใกล้นะ
มีอันเล็กกับอันใหญ่
เอออันนี้ล้มทับลุงเดียวด้วยเนี่ย
อันนี้ก็มีหลายแบบ มีอันอ้วนๆด้วย
มันมีตัว เออมันมีตัวเล็กตัวใหญ่ไง
เนี่ยมีอันอ้วนๆด้วยสิ
เออเออ เวลาไปสวนนะไปเล่นของตาจนหายหมดแล้วที่พ่อซื้อไปไว้ให้ตาใช้ที่สวนนะทีนี้ไม่เล่นนะของเดียวเล่นไม่ได้เลยแหละ
ไอ้สิ มีอันอ้วนๆเนี่ยมีอันอ้วนๆด้วย
เออ เออ
มีอ้วนๆอันนี้สมัยนี้อันเล็กกับอันอ้วนๆ
เออ
แล้วอันใหญ่ก็อ้วนๆเนี่ย
เล่นไม่ได้เลย
หนูแค่ดู
อะไรอะจับอันนี้
อันนี้ แม่เหล็กอ่ะ
ดึง ดึง
โอเค เก็บไว้ในกล่องแล้วกล่องเล็ก
อืม
กล่องเล็ก
เอาอันนี้คอนน้อย
ครีมตัดเหล็กเล็ก
ไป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 
โอเคโอเค
วันนี้มาสามชุดเนาะ เอาเก็บลูกเนี่ยไออันเนี้ยเก็บไปทิ้งขยะ
เอาไปเก็บทิ้งขยะเดี๋ยวพี่จะลง
อืม เนี่ยเนี่ยเก็บให้แม่เก็บเลยลูกนี่ มามานี่ ไม่ได้ไม่งั้นปิวเกลื่อนเลยนี่
เก็บได้
มา มา เก็บเก็บค่ะสีดำนั่นด้วยค่ะ เก็บมาค่ะ
ขา
มา
ขา
มามา มา ดูเครื่องมือแต่ละอย่างแต่ละชนิด เขาส่งมาให้รีวิวค่ะทุกคนนี่ ตัวเล็กตัวน้อย ทำเป็นชั้นแบบนี้วางก็เป็นระเบียบหน่อยจะหยิบอันไหนมารีวิวหรือจะหยิบใช้หรืออะไรก็ยังดี เมื่อก่อนมันรกไปหมดเลย ด้านนี้เอาไว้เก็บของพ่อ นี่ แต่ก็บางอย่างก็เสียเสียไปเยอะแล้วล่ะ พังเสีย มันช็อตบ้างสายไฟขาดบ้างอะไรบ้าง แต่อันนี้เป็นของคุณลูกส่งมาใหม่ๆมารีวิวค่ะ นี่ ขาตั้งกล้องก็บอบบางบอบบางงอแงกงอแงก
มาพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับนะเป็นนะเป็นสว่านแบตเตอรี่ทานซูนะครับพี่น้องนะเป็นสว่านของโรตารี่นะครับพี่น้องแบบนี้นะสามารถเจาะปูนเจาะผนังได้พี่น้องมาพร้อมกับนี่แบตเตอรี่ก้อนโตๆแบบนี้นี่พี่น้องดูนะ อ่ะแล้วก็ดูดูดูเขาแถมดอกมาให้พี่น้อง เพียบเลยนะครับชุดเครื่องมือเขาเพียบอ่ะเดี๋ยวดูดอกยาวๆแบบนี้ใช้ได้ป่ะนี่ นี่ดอกยาวๆนี้เขาก็แถมมาให้พี่น้องนี่ดูอ่ะเจาะได้ไหม สบายๆเลยอ่ะเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ต้องใส่นะด้ามจับเขาก็แถมมาให้เดี๋ยวเจาะให้ดูตรงนี้เลยปรับปรับได้พี่น้องสามสามระดับเออมีระบบดอกสว่านธรรมดานะสว่านตอกนะครับแล้วก็ค้อนนะครับนะเดี๋ยวเจาะเดี๋ยวเจาะให้ดูอ่ะเจาะพื้นนี่แหละนะพี่น้องครับดูนะเจาะดูนะของทานซู สบายสบายเลย ดูนะ อ่าเจาะได้นะพี่น้องครับแล้วแรงมากนะอย่างแจ๋วเลยนะครับของทานซูนะมีที่ชาร์จเร็วมาให้หนึ่งอันแล้วก็ดูแค่ของแถมนี่ก็คุ้มแล้วพี่น้องเลย นะเพียบเลยนะครับของแถมพวกชุดดอกนะโอเคประมาณนี้นะครับนะดูดิแบตเตอรี่ก้อนโตๆแบบนี้อ่ะ อ่ะเหมาะมากสำหรับพี่ช่างที่ทำงานนะครับในที่ไม่มีไฟฟ้าครับสนใจกดสั่งซื้อได้เลยตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปครับ